สมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2537 โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์มันตรีจุลสมัย ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเป็นท่านแรกจวบถึงปัจจุบัน มีคณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการบริหารสมาคมร่วมดำเนินการ สมาคมมีวัตถุประสงค์หลักในการส่งเสริม สร้างความสัมพันธ์ และความเข้าใจอันดีต่อกันระหว่างสมาชิก ส่งเสริมการศึกษา เผยแพร่วิชาการ สวัสดิการ กิจกรรมของบัณฑิตวิทยาลัย ตลอดจนการบำเพ็ญประโยชน์ ด้านดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม สังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การสาธารณสุข ทรัพยากร พลังงาน และสิ่งแวดล้อม ในทุกๆปี สมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายและแผนการดำเนินงาน การจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี การประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นบัณฑิตวิทยาลัย การมอบทุนสนับสนุนการศึกษาและการวิจัย การจัดปาฐกถาสวัสดิ์สกุลไทย กิจกรรมส่งเสริมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ อาทิ โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ โครงการปล่อยลูกกุ้งลูกปลาคืนสู่ธรรมชาติ กิจกรรมปลูกต้นไม้ รำลึกวันสำคัญ ตลอดจนนำสมาชิกท่องทัศนาสัญจร ทัศนศึกษาในโครงการตามรอยบาทจอมปราชญ์นักพัฒนา ตามกระแสความก้าวหน้าของเทคโนโลยียุคปัจจุบัน สมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย ได้มองเห็นความสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาการเรียนรู้กับโลกในอนาคต นำการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างทักษะใหม่ที่สอดรับกับโลกยุคสังคมออนไลน์ มีความพร้อมในการสื่อสารได้อย่างทั่วถึงในทุกสารทิศ นอกจากนี้ สมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย ยังได้ปรับปรุงสถานที่ในการติดต่องานด้วยตนเอง ในบรรยากาศที่ความอบอุ่นและเป็นกันเอง บนชั้น 2 ของอาคารกิจกรรม บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
สมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ.
2538 ภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์มันตรีจุลสมัย นายกสมาคม โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะรวมกลุ่มศิษย์เก่าคณะต่างๆ มาร่วมกันทำงานในด้านสังคม ในมิติต่างๆ และส่งเสริมกิจกรรมของบัณฑิตวิทยาลัย ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์มันตรีจุลสมัย จึงทำให้สมาคมเราได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีสมาชิกมากกว่า 4,000 คนในปัจจุบันนี้ สำหรับทิศทางการทำงานของสมาคมในระยะต่อไป คิดว่าจะต้องสร้างเครือข่าย กลุ่มสมาชิกและศิษย์เก่า ตลอดจนผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนสมาคมเสมอมา เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของสมาคม สืบต่อไปในระยะอันใกล้นี้ สมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมโยง และเป็นสื่อกลางการพบปะศิษย์เก่าของทุกคณะ ในระดับบัณฑิตศึกษา ได้เข้ามาร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัย มหิดล ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ผลิตผลงานทางด้านวิชาการ ร่วมกับการส่งเสริมงานด้านสาธารณประโยชน์ ให้กับสังคมไปตลอดทุกยุคทุกสมัยอีกด้วย
เราเชื่อว่าศิษย์เก่าจากบัณฑิตวิทยาลัยทุกท่าน มีความรู้ความสามารถ หลากหลายสัมมาอาชีพ มีส่วนช่วยในการส่งเสริมและสร้างพลัง สร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชาติบ้านเมือง ด้วยความภาคภูมิใจ สมาคมขอส่งความปรารถนาดี และขอให้ท่านเป็นแรงผลักดันที่เข้มแข็ง สามารถเชื่อมโยงมหาวิทยาลัยมหิดลอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ประกาศสู่สังคมภายนอกให้เป็นที่ประจักษ์